อ่ะขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบ้อสุขุสุคนเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวเดชลูกไส้ล่าสิพามาเบิ่งนี่แหละเบิ่งพ่อเฒ่าศูนย์เนาะที่ว่าผู้เฒ่าได้เมียสาวอะไรพี่น้องได้ยินข่าวว่าเพิ่นบ่สบายเนาะก็เลยสิมาแบบสอบถามอาการเบิ่งเนาะว่าเป็นจังไดหั่นนะอ่ะไปลองเบิ่งนำกันแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเฮือนเพิ่นอยู่แถวใดเส้นนี้เลยเนาะ
ลงไปเส้นนี้
โดยโดยโอ้โหทางนี่แบบยากขนาดเลยหลังสุดโม่หลังเลยเนาะไปทางใดเนาะบ้านนี่โอ้ทางแบบยากขนาดพี่น้องแบบโคตรยากเลยเอ๊บโอ้ยสบายดีอ่าสบายดีพ่อเฒ่าโอ้เป็นจังใดอยู่จังใด
ว่านนี่ไปคลินิกว่านนี่พอไปคลินิก
เออติดตามอยู่ติดตามอยู่
โดย
โอ้อ่าสบายดี
เขาว่านี่ โดยโดยโดยจะไปเจ็บนี่เจ็บนี่เจ็บ
เออเออเออ
ชวนเพิ่นไปห้องหมอว่ะ
เอ อ
อืมไปคลินิก
อืมอืมอืม
อืม
นั่งลงลูก
เจ็บ
ยะ
เขาว่านี่ทงบีด้วย
โอ้ย
อืม
ไปเชไปอีโกบ่งนะ
มาสิ
เห็นพอก็เห็นคะแนนนะหักบ่ใหญ่ดอก
อืม
เออบ่ชอบเม็ดไม่คลี
เป็นยังไงไอ้ดีขึ้นแน่อยู่ปะ
อืม
อยู่คือเก่าหัว
เออเพื่อเอายาให้อีก
อ่ะเนาะพี่น้องขอกราบสบายดีมื้อนี้บ่าวเดชลูกไซล่าสิพามาเบิ่งพ่อเฒ่าสุนทรเนาะที่ว่าเอ่อโด่งดังในช่อง YouTube ของบ่าวโอลิ Channel เนาะหรือว่าช่องอื่นก็ตามแต่เนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่าวเดชสิพามาเบิ่งเนาะละพี่น้องภายในเฮือนเพิ่นก็
ดินไม่เท่าตูบไม่เท่า
นี่แหละ
ทาง
ก็ถือว่าหลังน้อยเนาะว่าว่าง่ายๆคือภาษาบ้านเฮากันนี่สิหลังน้อยอยู่นี่แหละวิถีชีวิตเพิ่นเป็นจังไดกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินกินแกงมะบวบ <laughs> โดย
อ๋อกินแกงผักบวบ เพิ่นก็บ่สบายเนาะว่าซั่นไปหาหมอมาเป็น
แม่น
กิน
เพิ่นบ่ได้หัวบ่ได้พระติบ่
พระนี่ว่าได้เปียกฝนตกป้าแห้ง
อ๋อ
เพิ่นก็นอนนี่แหละ
อะไรนี่ หัวนี่นี่นี่หัวตรงนี้อืม
เออๆๆๆ
นอนนี่
บ่นอนก็หัวนะหันเปียก
อืม
พ่อก็ไม่ได้อยู่เฮือนแน่วันนี่ก็มันเอา
อือๆๆๆ
ตอนพ้นแห้งๆอยู่เชโน่พุ่น
ขวดเด้
อืมๆ
อืมอยู่คลินิกโอ้น้ำน้ำอยู่ตลาดขนาดเลย
เปียก
อืม
อืม
มีแต่นอนในนี้ทางในนะก็เฮือนเขาเครื่องเขาเต็ม
หึ
เฮือนเขาน่ะก็
เครื่องไม่ได้
หลังในน่ะบ่
นี่เน่น
นี่หลังนี้แหละ
อ้าวหลังนี้บ่แม่นเฮือนเจ้าบ่
อืม
แม่นเฮือนไม่เท่า
อ้าวแม่เฒ่าไปไสซะ
อยู่คนบนอยู่
เฮือนอยู่แล้วเราอ่ะลูก
อ้าวเจ้านอนอยู่ไสซะ
นอนนี่แหละกับนี่
นอนนี้นอนนี้นั่น
อ๋อนอนนี่
โดย
แล้วก็นอนนี่
แม่นอืม
อยู่นี่บ่แม่น
แม่นเหือลูกเพิ่นนอนหั่น
อ๋ออ้าวอยู่อยู่นำกันจักคนนี่
ช่องช่องคนนี่แหละ
ลูกคนไป
สามคนสามคนพ่อแม่ลูก
โดย
อยู่อยู่นี่ไผสนอน
ลูกสาวเพิ่น
เนาะ ลูกสาวเพิ่น
อ๋อ
ไปไปทำงานนี่
เออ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 
อืม
อ๋อนี่แหละพี่น้องชีวิตคนเฮามันแบบว่าเลือกเกิดบ่ได้เนาะแต่ว่า
โดย
นี่แหละในเมื่อเลือกเกิดมาแล้วก็ อาอยู่ไปตาม <laughs> นี่แหละ
จับอยู่ตัในฉันเอา
นี่แหละพี่น้องถ้า
แม่น
เอฟ ซี เนาะท่านใดอยากช่วยอยากบริจาคเงินมาก็ นี่แหละ
พอเฒ่าแล้วอายุแปดสิบเก้าสิบ
บริจาคเงินมาอยากช่วยเหลือเพิ่นกับผ่านเลขบัญชีบ่เดชก็ได้
อืม โดย
เพราะว่าสิเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ นี่แหละนี่แหละก็ขอเนาะขอวอนถ้าว่าผู้ใด
อ่า
มีจิตใจอยากช่วยเนาะอยากเพื่อแผ่อยาก
จะบริจาค
บริจาคช่วยกันเนาะแบบว่าคนเฮาเกิดมากันนี่แหละสิ่ง ในเมื่อเกิดมาแล้วกับบ่แม่นพ่อแม่เดียวกันบ่แม่นญาติพี่น้องแต่ว่า คำว่ามนุษย์เนาะก็คือแบบว่าก็ซ้ำ
โดย
พ่อแม่เดียวกันแล้วไป
ชงชาติมนุษย์จะได้นั่นเนาะชงชาติมนุษย์
อืม ก็ เพิ่นลำบากก็คือกันกับเฮาลำบากนี่แหละ ก็
บอกคนแน่
ถ้าใครอยากช่วยเนาะ เอฟ ซี ท่านใดอยากช่วยคือว่าบ่เดชนี่ก็ ช่วยได้ก็อาจสิเป็นทั้ง นี่แหละช่วยเพื่อแผ่เนาะ ช่วยนี่แหละถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปสิแหละ
แม่
เอาไม้มา <laughs> นี่แหละพี่น้องวิถีชีวิตเพิ่นเนาะก็สิเป็นประมาณนี้แหละ เห็นหุ่งอยู่ว่าพ่อเฒ่า
เห็นก็บ่บ่อยากเห็นมัว
เออเห็นก็แบบว่าบ่อยากเห็นเนาะ
เออ
สายตาเพิ่นก็บ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ยอายุจักปีแล้วพ่อเฒ่า
เก้าสิบปลาย
เก้าสิบ
เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองนี่แหละ
เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสอง
โดย
เมียผู้ใหญ่นะจ๊ะอายุจักปี
ชาว
โอ้
ชาวปีนี้แหละเพิ่นก็ได้
อืม
พอเอาไปอายุสิบแปดปี
อ๋อเอาแต่
เออเอาเพิ่นหั่นนะ
เอาเอาแต่เพิ่นอายุสิบแปดปีเนาะ
โดยเออ
อ๋อ ตอนนี้กะ
ได้ล้านได้ล้านผู้เดียวนี่แหล้วคนหนึ่งก็
ลูกแท้ๆบ่นี่
ลูกแท้ๆแหละเออ
โอ้ สุดยอดสุดยอด
เจ้าจ้าตุบุญคุณลูกหลาน
อืม
อืม
นี่แหละเนาะ ข้าวน้ำได้สกินได้ใช้นี่เลยว่าเฮ็ดให้เฮ็ดนาบ่
บ่มี
มีนาเฮ็ด
บ่มีนาเฮ็ด
ไม่เท่าป้านไม่เท่าคอ
หาคอเฮ็ดนี่แหละ
แต่ก่อนนะเอามาทุให้พาคอเพิ่น
อืม โอ้ตัวแห่ไปหาหัวเข้า
แมน
ตัวแห่กกนี่น่ะบ่
ก็แม่นมันแหละพอปลูกนี่ปลูกนี่
อืม เมียคนบ้านใดซะคน
คน
ตอน
บ้านเดียวกัน
บ้านบ้านเพิ่นชวัง
นี้แหละ
โอ้
พอเป็นคนพูดไทยไตพูดไทยชลวันพูด
โอ้มันมันอยู่นี่
มาไปไปนี่แหละพ่อคนไปไปอยู่นำอันนั้นอยู่ในพี่น้องแต่ก่อนนะอยู่เชโนนะอยู่ชวันนี่
อ๋ออยู่ซิโน
โดย
อืม
พี่น้องนี่เพิ่นได้ได้ครอบได้ครัวแหละเพิ่นให้ออกจากเฮือนจากเพิ่น
อ๋อแล้วมาอยู่น้ำบ้านเมีย
หากินได้ แม่นอยู่บ้านเป็นเฒ่าอืม
อ๋อ
พ่อแม่ตัวเองก็ตายมาแล้วไอ้น้องก็บ่มี
อืม
ดินนั่นนี่เพิ่นสิขายสองหมื่นเนาะ
อืม
ดินตัวใด
ดิน
นี่
ดินนี่นะ
นี่แล้ว นี่แหละ
แม่น
โอ้เพิ่นจะขายสองหมื่นว่าซั่น
แม่น
โอ้
บ่มีเงินซื้อ
อืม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 
อืม
สองโหหมักต้นหมักพริกนี่ก็งามพอสมควรได้นี่ได้
โดยแม่นแหละพอปลูกนี่แหละ
โอ้หมักถั่วแห้ก็หลายต้นอยู่เนาะ
เออลายได้
หมักบัวหมักเขือก็มี
แม่นพอปลูกบ่พอ
โอ้ถือว่าดูได้พ่อใหญ่นี่ก็ได้
โดยจ้าถูกย้อนว่า
<laughs>
อย่างนี้แหละ
เฮาบ่ได้ขอเพิ่นเฮาปลูกเอา
อืม
นั่งเฉยๆเด้
เองคอยเฮ็ดไปเช่นแล้วผู้
นี่แหละ
อ
เฒ่าอืม
พอได้เฮ็ดกินเนาะกับข้าว
เล่นว่า
โดยแม่นล่ะ
ผมตี
มะเผ็ดมะเขือพอมีพอได้กิน
หรือว่า
อืม
แมงเม่าบ่นี่
เมา
โอ
เออ้เอาไว้เกลือเป็ดเกลือไก่
ไว้เกลือเป็ดเกลือไก่เนาะ
เออ
โอ้นี่แหละ
เอาเก็บแมงเมาตะกี้
อย่างผักปลูกเองเนาะผักนี่ก็ได้
แม่น
โอ้นี่แหละพี่น้องมีทั้งมันต้นมันแก้วมัน ทั้งหมักถั่วหมักถั่วก็มีเนาะ
มันดื้อ
โอ้
ไปไปหาลิ
นี่แหละพ่อใหญ่เพิ่นกับบ่แม่นว่าคนขี้ข้านได้พี่น้องเอ้ยคนดูได้นี่ พุ่นน่ะ <coughs> หาได้สายหาของกระปอมบ่
บ่นะ
นี่แหละพี่น้องวิถีชีวิตเนาะวิถีชีวิตพ่อเฒ่าเพิ่น
มีเฮียนหยอกอ่อน
ซื้อจังใดก็พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าสุนทรซะบ่
โดย
อ๋อนี่แหละพี่น้องพ่อเฒ่าสุนทร
อย่าดื้ออย่าหยอกพอบ่
อ้าวพอเฒ่าแล้วเห็นแล้วจะไปคลินิกว่านนี่ก็ เขาก็อีจนเอายามาเลยเพิ่นประกอบยาให้เพิ่นว่าคันเอาบ่อื่นนี่ทั้ง ทั้งเอโก้ทั้งเอ็กซเรย์แน่ได้หลายแสนอยู่อันนี้ก็ให้เพิ่นค่ายาเพิ่นก็เอาแสนหนึ่งหรือค่ากวดเพิ่นก็
อืม อืมอืม
เอาแสนหนึ่ง
เป็นสองแสนเนาะ
ยาได้
โดย
ฮะ
อืม
กินข้าวฟรีข้าว
แล้วก็ยืมเงินเขาแต่บ้านนี้อีกไป เมารถไปวานนี่เดี๋ยวเจ็บแล้วพอเจ็บ
ไม่นะ โอ้ ย
ไปกลัวว่านิ้วทงบี
เนี่ยของบี
อืม
อืม
นิ้วทงบี พ่อก็บ่เคยเป็นจักเทื่อ จ้างเป็นแน่เนาะ
ผ่าเราเจ็บนี่แหละเราไม่ได้ไปสายนอนอยู่
อืม
เราปลูกพังเก่า
แต่ก่อนพอเห็นเห็นเห็นแม่นมันเฮ็ดด้วยตนเองบ่เจ็บบ่เป็นนะนะ
จองเสมอนอนอยู่ลอย
อ่า
เอามาแล้วแม่อะไร
ปลูกเฮ็ดหา
กลางกลางคืนมาแล้วนอนอยู่นี่เนาะ
โดย
โอ้ มันกัด
อ่านไว้ไป
สีหัวได้นี่ได้
อ่านไว้โอ้
หัวแล้วเออ
นี่แหละพี่น้อง
บ่เฮิงเลยอ่อนเจ็บ
มุงอันนี้นะจังกะชีแน่แพรแน่ผ้าห่มแน่
โอ้จานดาวเทียมนี่บ่แม่นของพ่อบ่แม่นของพ่อใหญ่บ่
บ่ของไม่เฒ่า
ของแม่เฒ่าโอ้เฮือนหลังน้อยอยู่นำกันหลายคนแต่แต่พี่น้องเอ้ย
เออ แม่น
นี่แหละ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวสิพา ถ่ายเลาะให้เบิ่งเนาะ นี่แหละ แอมด้วยผ้าไม้เหี้ย มุงด้วยสังกะสีพี่น้องเอ้ย นี่แหละ แต่น่าสิเห็นกันอยู่เนาะ นี่แหละพี่น้องใครอยากบริจาคเนาะช่วยเพิ่น
หนังสมัยมาเฮ็ดปลูก
คันถ้าว่าทุกข์ยากเนาะบ่เจ็บเป็นอื่นๆกะกะสิไข้แน่อยู่ดอกแต่ว่า
พออยู่พอกินเออน่ะแม่น
ปลูกพังเปลี่ยนเขาไว้นี่แหละ
อืม
อืมอืมอืม
นี่ก็เพิ่นมาช่วยมันนั่นก็เบิดเลยเขาเพิ่นมาให้
นะมา มาเมามันเมาเอา
เพิ่นเอาเข้ามาให้บ่
โดยให้แต่
ให้เครื่อง เครื่อง
มื้อนั้นพุ่น
เดี๋ยวมัน
ให้จักซอบ
เครื่องชอบบ่หรือชอบนึงเลย เฮ้ยขอบคุณแบกมานี่เขาหมดแล้วยังยังติดนึง
ใช้เขาแน่เด้ใช้ยืมเขาบ่มีเลยยืมเขาเขาแล้วใช้เขา
อ่าเนาะพี่น้องมาถึงตอนนี้กับเบาเด้กับสิ อาจสิเป็นนังซ่องน้อยเนาะก็อาจสิบ่มีเงินช่วยเหลือแต่ว่าสิได้ช่วยเหลือทางนี่แหละมาเทื่อหน้าก็สิเอาข้าวสารเอาหยังอะไรมาให้
โดย
ของอยู่ของกินว่าซั่นไป
โดย
เพราะว่าเงินทองก็เดี๋ยวสิ หานำ เอฟ ซี เนาะคันถ้าว่า
แม่น
ถ้าว่าก็อันนี้ก็บ่ได้ บังคับเนาะว่าบ่ได้บังคับให้ผู้นั้นช่วยผู้นี้ช่วยแต่ว่าไผอยากช่วยเพิ่นเนาะ ก็บริจาคกันมาได้บ่เด่นนี่ก็รับบริจาคอยู่ ก็เป็นเคสแรกเนาะเคสแรกที่ ได้มาแบบว่าสัมภาษณ์เนาะสัมภาษณ์ ว่าง่ายๆกับสัมภาษณ์แบบ คนที่แบบว่าลำบากเนาะลำก็ลำบากอยู่แบบนี้ก็ถือว่าลำบากแล้วเพราะว่า
คนคนเจ็บคนโชว์คนคน
ลำบากย้อนหยังลำบากย้อน
คนจนเออ
ลำบากย้อนแบบว่า
สุขภาพนั่นว่าคนคน
อ่า เงินทองก็ก็ก็อาจสิบ่มีเนาะแต่ว่าลำบากก็คืออย่างอื่นแหละดินก็บ่แม่นดินเพิ่นแม่นบ่พ่อใหญ่
โดย แม่นดินไม่เท่า
เออดินก็ดินไม่เท่า
เพิ่นจะขายกับบ่มีเงินให้เพิ่น
ข้าวน้ำก็
กินน้ำเพิ่น
กินน้ำเพิ่นนะ
แม่น
พ่อใหญ่เพิ่นก็ อายุก็หลายแล้วสุขภาพก็บ่ค่อยแข็งแรงว่าซั่นไป
บ้านนี่ไปคลินิก
เขาให้ ไปปาดแล้วบ่บ่มีเงิน
เอาไปปาดเนาะ
นี่ทงบี มันได้เจ็บเนี่ยแท้
กำลังเป็นค่ะว่ากำลังเป็นค่ะ ยังน้อยนะ
อ่ะก็สั้นก็มาฮอดนี่ก็สิสิได้เมื่อแล้ว
โดยจะ โดยโดยโดย
เดี๋ยวมามื้อหน้าสิสีเข้ามาให้
โดยโดยโดย
เงินทองก็เดี๋ยวเพิ่นแหละถ้าเบิ่งนำว่า
ขอบใจ
เอฟ ซี ท่านใดอยากซอย นะ
โดย
ก็สิมาซอยก็สิบ่ทิ่มกันดอก
โดย โดยโดยโดยจ้าโดย
เพราะว่าบ้านก็อยู่ใกล้ๆกันนึง
แมนแมน
แต่สิซีเข้ามาให้
โดยโดยโดย
เมื่อสอบนึงนี่ก็จะว่าจะกินลายมือเติบอยู่เนาะ
เออลายมือแล้วฉันเท่านี้แล้วคนเนี่ยเมื่อเท่าก็กินน้ำก็ให้เพิ่นแน่
อืม
เพิ่นมาเบิ่งมันเมื่อเท่าเพิ่นไป งานอยู่วัดนี่
นี่แหละพี่น้องถ้าใครอยากซอยเรือเนาะสิเป็นเงินเป็นเสื้อผ้าหรือว่าเป็นของอยู่ของกินเนาะก็
เออน่ะผมพาปกมาแล้วขออย่ามา
ผ้าห่มนี่
นี่นี่
เป็นมอนเป็นหยังนี่ก็ขาดเรือได้นี่เนาะ
เออ หน่อย
อืม อ่ะสำหรับพ่อใหญ่เอออยู่ดีมีแฮง
โดยจ้าโดยขอบอกขอบใจลูกเอ้ย
เออเดี๋ยวมามื้อหน้าสิสีเข้ามา
โดยโดยโดย
ให้ก็สิบ่เฮิงดอกสิได้มาสิได้มายามอยู่
โดย จ้าจ้าดูบ่เป็นยังลูกบ่เป็นยังให้อุดหนุนเบิ่งแยงดูแลมา
เออเออเออ อันนี้ว่าฮักแพงกันเนาะ
โดย มีคนมาปากมาเว้าเจ็บก็ ดีเลยมีแหง
แล้วพ่อใหญ่เป็นอะไรคือว่ามาได้มาอยู่พี่
เอาเมียนี่แล้ว
แต่แต่กี้คือว่าได้มาอยู่ชิโน่คือว่าบ้านอยู่ไกลกันเนาะ
อยู่เชโนอยู่เชโนแต่ก่อนนั้นอยู่ในพี่น้องอยู่เชโน
อยู่อยู่นะพี่น้องอยู่ชิโน่
โดย
ตอนนั้นนะอายุจักปีตอนนั้น
ตอนอายุชาวสามสิบนี่ได้สี่สิบไป
โอ้แต่ยังหนุ่มอยู่เนาะช่วงนั้นเนาะ ว่ามาอยู่อยู่นี่ก็หลายปีแล้วได้นี่
โอ้ยเช้าปีแล้วเกือบหกสิบปลายชาวชนได้ดีได้
อืม นะนั่นละพ่อใหญ่เอ้ยอ่ะนะอยู่ดีมีแฮงเนาะ
โดยโดยโดยจ้าโดยขอบขอบขอบใจด้วย
เดี๋ยวมามื้อหน้าสิสีข้าวมา มาให้
โดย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  เจ็บนี่พอเจ็บนี่แหละพอได้เงินชื่อยา
อืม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 
นะ เจ็บ
อ่านี่แหละพี่น้อง ชีวิตเฮาถึงสิจนกันแต่ว่าบ่คอแต่ว่าบ่จนน้ำใจก็พอเนาะ โอ้ย โอ้ทางไปนี่ก็ยากพอสมควรเด้ทางเมืองนี่